สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาแนะนำเว็บไซต์ แอร์โซล่าเซลล์ใหม่จากแบรนด์ Handelo Sinclair นะครับนั่นก็คือนะครับเว็บไซต์ aecband.com นะครับเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์ที่รวมโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าแอร์โซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับแอร์โซล่าเซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Handelo Sinclair นะครับซึ่งเป็นแอร์ชั้นนำจากยุโรปนะครับโหมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับสามารถสั่งปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือได้ สามารถใช้แอร์ได้ทั้งในตอนกลางวัน แล้วก็ในตอนกลางคืนเรียกได้ว่าโอ้โหประหยัดไฟมากเลยนะครับ และก็นะครับข่าวดีนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับมีการเปิดสอนอบรมติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้นะว่าแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยมีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับสามารถมาลงคอร์สอบรมสอนติดตั้งแอร์ฟรีได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับที่โชว์รูมของพี่หมีโซลาร์เซลล์เลยนะครับเอาละครับทุกคนเลื่อนลงมาที่หน้าของเว็บไซต์นะครับโอ้โหก็จะมีรายละเอียดของ แอร์โซล่าเซลล์ ให้ครบถ้วนทุกรุ่นทุกแบบเลยครับเริ่มต้นกันตั้งแต่ แอร์โซล่าเซลล์ รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นราคาประหยัดที่สุดนะครับก็คือ แอร์โซล่าเซลล์ ขนาด 9,000 BTU นะครับแบรนด์ Handelo Sinclair แอร์ชั้นนำจากยุโรปนะครับก็จะให้ข้อมูลนะครับให้ทุกคนนะครับได้มีข้อมูลเปรียบเทียบเลยนะครับว่าถ้าในตอนนี้นะครับเรามีขนาดห้องนะครับประมาณนะครับ8-12 ตารางเมตรนะครับก็สามารถใช้ แอร์โซล่าเซลล์ ขนาด 9,000 BTU ได้นะครับรวมทั้งนะครับจะบอกด้วยนะครับว่าแอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับประหยัดค่าไฟต่อเดือนเท่าไหร่นะครับอย่างในนะครับเว็บไซต์ก็เขียนไว้เลยครับประหยัดค่าไฟโดยประมาณเดือนละ 864 บาทโอ้โหประหยัดมากเลยนะครับแล้วก็ประหยัดค่าไฟต่อปีโดยประมาณนะครับ 10,368 บาทนะครับจุดคืนทุนเร็วมากนะครับทุกคนดูดิครับจุดคืนทุนมีคำนวณไว้ให้ด้วยนะครับอยู่ที่ 1-2 ปีเท่านั้นเองนะครับจุดเด่นนะครับทุกคนของ แอร์โซล่าเซลล์ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Handelo Sinclair นะครับก็คือเป็น แอร์โซล่าเซลล์ 2 ระบบ สามารถเปิดใช้งานทั้งในตอนกลางวันได้ และก็ในตอนกลางคืนได้นะครับแล้วก็จุดเด่นต่อมานะครับตัวแอร์เองมีความแข็งแรงทนทานมีอายุการใช้งานยาวนานเพราะว่าคอยแอร์ทั้งคอยเย็นแล้วก็คอยร้อนทำจากทองแดงและที่สำคัญที่สุดเคลือบโกฟินด้วยทนทานกัดกร่อนในทุกสภาพภูมิอากาศนะครับและนะครับโอ้โหข่าวดีอีกข้อหนึ่งนะครับไฮไลท์เลยนะครับแอร์โซล่าเซลล์จาก Handelo Sinclair มาพร้อมกับเทคโนโลยีชั้นนำจากยุโรปนะครับแถมฟรีนะครับระบบสั่งปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือนะครับเป็นแบบ Wi-Fi built-in ให้ด้วยมูลค่า 5,000 บาทนะครับปกติเวลาเราจากจะได้นะครับแอร์โซล่าเซลล์ที่มีการปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือเราต้องจ่ายตังค์เพิ่มแต่อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่านะครับแถมมาให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็แอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับสามารถใช้งานร่วมกันกับแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell นะครับขนาด 450 วัตต์ขึ้นไปจำนวน 2 แผงได้นะครับราคาแอร์ก็มีแจ้งให้ด้วยนะครับทุกคนครับราคาแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 9,000 BTU นะครับอยู่ที่ 17,000 บาท เรียกได้ว่าโอ้โหราคาประหยัดมากราคาพอๆกับแอร์บ้านทั่วๆไปเลย ที่สำคัญเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับแล้วก็ประหยัดไฟอีกด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับเป็นราคาแอร์โซลาร์เซลล์แบบครบชุดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell 450 วัตต์ 2 แผง พร้อมอุปกรณ์ชุดสายไฟโซลาร์เซลล์ชุดกล่องนะครับเบเกอร์โซลาร์เซลล์ครบเลยนะครับอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับการรับประกันยาวนานนะครับคอมเพรสเซอร์ 7 ปีอะไร 7 ปี แล้วก็อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ DC Link 3 ปีนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะนะครับขอราคาค่าติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์สามารถส่งภาพหลังคาบ้านมาให้คำนวณได้นะครับทีมงานก็จะมาคอยคำนวณให้นะครับว่าค่าติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะและนี่ก็คือนะครับข้อมูลรายละเอียดของแอร์ขนาด 9,000 BTU มาเดี๋ยวเลื่อนลงมาต่อครับปุ่มนี้เว็บไซต์ให้ข้อมูลครบเลยนะครับเว็บเดียวจบนะครับให้ข้อมูลครบถ้วนนะครับทั้งสเปคแล้วก็ราคานะครับรวมทั้งค่าติดตั้งด้วยนะครับอ่ะต่อมาครับเป็น แอร์โซลาร์เซลล์นะครับขนาด 12,000 BTU นะครับแบรนด์ Handero Sinclair นะครับแอร์ขนาด 12,000 BTU นะครับก็เป็นแอร์ที่เหมาะกับห้องขนาด 12-18 ตารางเมตรนะครับส่วนนะครับการคำนวณค่าการประหยัดไฟก็มีการคำนวณไว้ให้ด้วยนะครับแอร์นะครับขนาด 12,000 BTU นะครับประหยัดไฟนะครับโดยประมาณต่อเดือนนะครับอยู่ที่ 1,152 บาทต่อเดือนเรียกได้ว่าประหยัดมากเลยครับแล้วก็ประหยัดค่าไฟต่อปีนะครับ 13,824 บาทนะครับจุดคืนทุนเร็วมากครับ 1-2 ปีเท่านั้นเองนะครับจุดเด่นนะครับเป็นแอร์2ระบบเปิดได้ทั้งกลางวันกลางคืนแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานยาวนานเพราะว่าคอยเย็นแล้วก็คอยร้อนทำจากทองแดงเคลือบด้วยโกฟินทนทานกัดกร่อนในทุกสภาวะอากาศนะครับแล้วก็แถมฟรีระบบสั่งปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือนะครับรวมทั้งนะครับแอร์รุ่นนี้นะครับเหมาะกับการนำเอาแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell 450 วัตต์มาใช้นะครับจำนวน 3 แผงด้วยกันราคาแอร์อย่างเดียวนะครับสำหรับแอร์ 12,000 BTU อยู่ที่ 19,000 บาทคุ้มสุดๆนะครับแล้วก็ราคาแอร์โซลาร์เซลล์รวมอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับพร้อมแผงโซลาร์เซลล์3แผงนะครับพร้อมกับนะครับตู้เบเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับชุดสายไฟโซลาร์เซลล์อยู่ที่นะครับ 31,500 บาทนะครับการรับประกันนะครับโอ้ยาวนานนะครับรับประกันคอมเพรสเซอร์ 7 ปีอะไร 7 ปี แล้วก็ DC Link อุปกรณ์โซลาร์เซลล์3 ปีนะครับเหมือนเดิมครับขอใบเสนอราคาส่งภาพหลังคาบ้านของท่านมานะครับส่งภาพหน้าตาบ้านของท่านมานะครับเดี๋ยวทีมช่างจะช่วยคำนวณให้ว่าค่าติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ราคาเท่าไหร่พร้อมมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับอ่ะต่อมาครับมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับเลื่อนมาจากหน้าเว็บเรียกได้ว่าเว็บไซต์นะครับ AC Band เว็บเดียวจบให้ข้อมูลครบทั้งราคานะครับแอร์แล้วก็ราคาค่าติดตั้งรวมทั้งคำนวณค่าไฟคำนวณอะไรให้หมดแล้วนะครับอ่ะต่อมาครับเป็นแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 18,000 BTU นะครับก็เป็นแอร์นะครับโซลาร์เซลล์แบรนด์ Handero Sinclair แอร์ชั้นนำจากยุโรปนะครับขนาด 18,000 BTU ก็เหมาะสำหรับห้องขนาดใหญ่ขึ้นมาละนะครับ18 ตารางเมตรจนถึง 24 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับคำนวณค่าการประหยัดไฟต่อเดือนนะครับสามารถนะครับช่วย save ค่าไฟช่วยประหยัดค่าไฟให้พวกเราต่อเดือนได้อยู่ที่ประมาณนะครับ 1,728 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นต่อปีโอ้โหประหยัดค่าไฟต่อปีเยอะมากนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 27,736 บาทต่อปี จุดคืนทุนเร็วมากครับ 1-2 ปีเท่านั้นเอง จุดเด่นนะครับสามารถนะครับเปิดได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน แล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน เพราะว่าคอยแอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคอยเย็นคอยร้อนทำจากทองแดงเคลือบด้วยโกฟิน ทนทานการกัดกร่อนในทุกสภาวะโอกาส มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยจากยุโรปนะครับระบบปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือนะครับได้นะครับแล้วก็แอร์รุ่นนี้ครับสามารถใช้งานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell 450 วัตต์จำนวน 4 แผงนะครับราคาแอร์อย่างเดียวนะสำหรับแอร์ 18,000 BTU นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับส่งให้ฟรีถึงที่บ้านเลยนะครับไม่ต้องนะครับมารับเองก็ได้นะครับที่จะส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ราคาแอร์โซลาร์เซลล์แบบครบชุดพร้อมแผงพร้อมสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับพร้อมตู้เบเกอร์โซลาร์เซลล์ครบชุดเลยนะครับ 39,500 บาท การรับประกันยาวนานนะครับแล้วก็ขอใบเสนอราคาส่งภาพหลังคาบ้านส่งภาพบ้านของท่านมานะครับว่าจะติดตั้งแอร์ตรงไหนเดี๋ยวทีมช่างจะช่วยคำนวณให้นะครับอ่ะต่อมาครับเป็นแอร์โซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่นะครับนั่นก็คือแอร์โซลาร์เซลล์ขนาด 22,000 BTU นะครับแบรนด์ Handelo Sinclair แอร์ชั้นนำจากยุโรปนะครับแอร์โซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่ขนาด 22,000 BTU นะครับก็เหมาะกับห้องขนาดใหญ่หรือว่าเหมาะกับร้านคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับขนาด 24 ตารางเมตรจนถึง 30 ตารางเมตรนะครับส่วนค่าการประหยัดไฟโอ้โหประหยัดไฟสุดๆเลยนะครับแอร์รุ่นนี้นะครับสามารถช่วยประหยัดค่าไฟต่อเดือนได้มากถึง 2,000 นะครับ112 บาทต่อเดือนโดยประมาณนะครับแล้วก็ประหยัดค่าไฟต่อปีได้มากถึง 25,344 บาทต่อปีนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็จุดคืนทุนอยู่ที่ 1-2 ปี ทุกคนครับแอร์โซลาร์เซลล์นะครับจาก Hydro Sinclair ก็คือแอร์ที่มีอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยให้การประหยัดไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะการเปิดแอร์ในตอนกลางวันนะครับจุดเด่นเลยนะครับแอร์โซลาร์เซลล์รุ่นนี้เป็นแอร์โซลาร์เซลล์2ระบบสามารถเปิดใช้งานได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานเพราะว่าคอยแอร์นะครับทำจากทองแดงเคลือบด้วยโกฟินทนทานต่อทุกสภาวะอากาศ มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยจากยุโรปนะครับสามารถสั่งปิดเปิดแอร์ผ่านมือถือได้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับแอร์ขนาด 22,000 BTU แนะนำให้ใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell 450 วัตต์จำนวน 5 แผงนะครับส่วนของโปรโมชั่นราคาแอร์โซลาร์เซลล์นะครับอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับบริการจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับแล้วก็นะครับราคาแอร์โซลาร์เซลล์บวกนะครับตู้เบเกอร์โซลาร์เซลล์สายไฟสายที่ต่างๆสายไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แบบครบชุดเลยนะครับจำนวน 5 แผงนะครับอยู่ที่ 47,000 บาทพร้อมบริการจัดส่งให้ฟรีถึงที่บ้านด้วยนะครับการรับประกันยาวนานนะครับแล้วก็ขอใบเสนอราคาทุกคนสามารถนะครับขอใบเสนอราคาได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับก็เพียงแค่นะครับส่งภาพหลังคาบ้านของท่านหรือว่าส่งภาพบ้านของท่านว่าจะติดตั้งแอร์ตรงไหนนะครับแล้วก็ให้ช่างช่วยคำนวณให้หน่อยว่าค่าติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์ราคาเท่าไหร่หรือกด add ไลน์หาทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยปุ่มเขียวๆเห็นไหมครับทุกคนนะครับกด add ไลน์ได้เลยนะครับหรือจะกดโทรศัพท์ก็โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0809869999 เบอร์โทรศัพท์นะครับ 986 9999 อะไรครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ แอร์โซล่าเซลล์ รุ่นใหม่จากเว็บไซต์ AEC Band นะครับแล้วก็ที่เว็บไซต์นี้นะครับให้ข้อมูลจบครบนะครับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น แอร์โซล่าเซลล์ แล้วเข้าไปที่ช่องติดต่อเราทุกคนดูนะครับสามารถนะครับดูได้ครับสอบถามสั่งซื้อนะครับติดต่อทีมงานนะครับประวัติบริษัทและโรงงานนะครับรวมโปรโมชั่นปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์สำหรับคนที่มีไร่มีสวนอยากจะได้ปั๊มหอยโข่งไปอัดสปริงเกอร์มีให้ด้วยนะครับสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหรือรวมโปรโมชั่นแอร์โซลาร์เซลล์นะครับหรือใครนะครับที่ขาดแคลนในเรื่องของตัวแหล่งน้ำต้องเจาะบ่อบาดาลนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับรวมโปรโมชั่นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์มีปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ให้ดูครบทุกรุ่นทั้งราคาทั้งนะครับวิธีการติดตั้งนะครับเอาละครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ใหม่ แอร์โซล่าเซลล์ จาก Handero Sinclair นะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับพิมพ์นะครับง่ายๆเลยนะครับ aecband.com เรียกได้ว่าให้ข้อมูลจบครบทุกอย่างในเว็บเดียวนะครับเอาละครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและก็อย่าลืมนะฝากข่าวดีนะสำหรับคนที่สนใจอยากเรียนรู้วิธีการติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์จองรอบเรียนด่วนนะครับที่โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์เปิดสอนทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับสำหรับคนที่สนใจจองรอบเรียนนะครับก็โทรจองได้เลยตอนนี้นะครับ 0809869999 0809869999 สำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ